เวลา 13:17 นาทีเสด็จไปยังสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลงานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคกลางซึ่งกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นเป็นพื้นที่ดำเนินการจุดสุดท้ายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าตลอดจนงานหัตถกรรมชุมชน โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์พร้อมพระราชทานคำแนะนำแก่กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปและกลุ่มสมาชิกโครงการศิลปาชีพประเภทผ้าและหัตถกรรมจาก 15 จังหวัดรวม 30 กลุ่มที่นำผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชนมาจัดแสดงอาทิกลุ่มหัตถกรรมผ้าด้นมือจังหวัดสุพรรณบุรีนำลายผ้าพระราชทานและการย้อมสีธรรมชาติมาประยุกต์ใช้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านช่างสกุลบายศรีจังหวัดราชบุรีนำกาบกล้วยที่เหลือใช้จากชุมชนมาสานเป็นกระเป๋าและพัฒนาเป็นของตกแต่งต่างๆกลุ่มงานจักสานไม้ไผ่จังหวัดอ่างทองที่นำภูมิปัญญามาต่อยอดเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ร่วมสมัยและกลุ่มทอผ้าที่นำเส้นใยธรรมชาติอาทิใยกล้วยใยสับปะรด ซึ่งเป็นวัสดุที่เหลือทิ้งทางการเกษตรมาแปรรูปเป็นเส้นใยธรรมชาติผสมผสานด้วยภูมิปัญญาพื้นถิ่นร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่า โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภาคกลางเฝ้าถวายการบ้านที่ทรงมีพระวินิจฉัยเมื่อครั้งเสด็จไปทรงงานในโอกาสต่างๆโดยได้พระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับคุณภาพและมูลค่าของผลิตภัณฑ์อาทิสมาชิกศิลปาชีพแผนกดอกไม้ประดิษฐ์อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่โปรดให้เพิ่มดอกไม้มากขึ้นในแต่ละช่อรวมทั้งทรงให้ทดลองนำไปตกแต่งที่คาดผมกิ๊บและหวีสับ นอกจากนี้ได้นำเทียนหอมมาใส่ภาชนะเซรามิกโดยนำกลิ่นลาเวนเดอร์ที่ทรงสกัดขึ้นเมื่อครั้งเสด็จยังสถานีเกษตรหลวงอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่มาใช้ประกอบ สมาชิกศิลปาชีพแผนกเครื่องปั้นดินเผาอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ที่พระราชทานคำแนะนำให้ปรับขนาดและรูปทรงภาชนะมีการปรับปรุงโดยตกแต่งขอบเป็นลายไม้ไผ่เอกลักษณ์ของอำเภอสวนผึ้งเพื่อให้ภาชนะใส่อาหารและเครื่องดื่มน่ารับประทานและน่าดื่ม สมาชิกศิลปาชีพแผนกปักผ้าอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำปลอกหมอนอิงไหมน้อยด้วยการย้อมสีธรรมชาติตามพระดำริเรื่องแฟชั่นแห่งการยั่งยืนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมทั้งสมาชิกศิลปาชีพแผนกจักสานไม้ไผ่ออกแบบกระเป๋าที่มีลวดลายทันสมัยมากขึ้นเช่นลายหัวใจทับซ้อนกันรวมทั้งสานเป็นตาฉลอมมีช่องไว้สำหรับยอกตอกสีแต่ต้องสานตาฉลอมมาประกบเป็นวงกรที่จะยอนเป็นรูปดอกสามารถทำเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ส่วนกระเป๋าแผนกย่านลิเภาโปรดให้มีขนาดที่เล็กลง นอกจากนี้ผ้าคลุมไหล่ของสมาชิกศิลปาชีพ แผนกทอผ้าไหม โปรดให้ทำเป็นชุด ผ้าตัดเสื้อ เพื่อเพิ่มฐานลูกค้าที่มีมากขึ้น พร้อมกันนี้โปรดให้ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้า และงานแฟชั่นชั้นนำของประเทศ ให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำแก่กลุ่มทอผ้าและงานหัตถศิลป์ เพื่อพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัย ตรงตามความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศมากขึ้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชดำริ และพระราชปณิธานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่จะส่งเสริมให้กลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อป และกลุ่มสมาชิกโครงการศิลปาชีพ มีงานทำ มีรายได้ ลดการละทิ้งถิ่นฐาน นอกจากนี้จะช่วยให้ชาวบ้านมีฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นแล้ว ยังช่วยให้ชาวบ้านมีโอกาสใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านศิลปกรรมการทอผ้า มีความประณีตงดงาม มาสร้างงานศิลปหัตถกรรม ทั้งยังเป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพเสริม เลี้ยงตนเองและครอบครัวอีกด้วย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการนวศิลป์ ที่สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชน จัดแสดงผลงานที่ได้ส่งเสริมทักษะฝีมือ เชิงช่างให้แก่เยาวชน กลุ่มเปราะบางและช่างฝีมือต่างๆ ทั้งงานผ้า งานศิลปหัตถกรรม เครื่องเบญจรงค์ เครื่องถม และงานจักสาน ซึ่งได้พัฒนาศิลปหัตถกรรมไทย ด้วยการค้นหารักษาและพัฒนา เพื่อการขับเคลื่อนงานศิลปหัตถกรรมไทยให้ยั่งยืน นำองค์ความรู้ดั้งเดิมมาใช้ ร่วมกับเทคนิคและนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อสร้างงานฝีมือที่มีความเป็นเอกลักษณ์และมีคุณค่า ก่อนเสด็จกลับทอดพระเนตรการแสดงศิลปวัฒนธรรม พื้นถิ่น ชุด ระบำวีรชัยลิง โดยนักศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ สังกัดอาคารเรียนรู้เรื่องโขน ระบำวีรชัยลิง หรือระบำวีรชัย 18 มงกุฎ ที่จัดกระบวนทัพของฝ่ายลิง เพื่อออกไปทำศึกสงครามตามจารีต การแสดงศิลปะนาฏศิลป์ไทย โขน ท่าทางการเต้น แสดงออกด้วยความเข้มแข็ง คล่องแคล่ว ว่องไว และมีความพร้อมเพรียงของเหล่าพลทหารวานร 18 นาย นอกจากนี้ยังมีการแสดงแตรวงชาวบ้าน จากคณะ ส.บันเทิงศิลป์ เป็นการบรรเลงดนตรีประกอบการรำ และการละเล่นพื้นบ้าน อย่างกระตั้วแทงเสือ นิยมเล่นในงานประเพณี งานรื่นเริงในวิถีชีวิตประจำวัน